สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทาครีมก่อนนอนอีกแล้วนะครับ วัน
นี้ก็จะนอนดึกหน่อยนะพอดีมี โปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็ ทำรูปแบบแผนงานใหม่หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เจอกันแน่นอนนะครับในเดือนหน้านะครับสำหรับคนที่ต้องการขายออนไลน์ที่วันนี้ ไม่ต้องลงทุนในเรื่องของการทำการตลาดเยอะนะครับไม่ต้องยิง ad นะครับไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาการตลาดตรงนี้มาช่วยสำหรับคนที่อยากมาขายออนไลน์เนอะโอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาทาครีมกันดีกว่านะครับ ก่อนนอนนะครับ สิ่งที่ผมจะใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเรซีนะครับ แล้วก็ ครีมอยู่ไหน โอเคอยู่นี่ นะครับ ก็คือรีลินะครับ เริ่มต้นนะครับกับการทาอะไรก่อนนอนนะของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ให้ใช้รีลิก่อนนะครับ ตัวรีลิตัวนี้เรามีโปรตีนของน้ำนมนะครับ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวเนี่ยให้มันมีความกระจ่างใสลดริ้วรอยนะครับลดพวกอะไรนะ ลดไอ้พวกรอยดำรอยอะไรอย่างเงี้ยครับได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือแล้วก็มีสารที่ยับยั้งการเกิดสิวด้วยนะครับ ก็เราต้องบำรุงก่อนตัวนี้เป็นตัวบำรุงนะครับ ก่อนนอนนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงคือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเซรั่มเซรั่มจะเป็นตัวฟื้นฟูนะครับทำไมต้องใส่เซรั่มก่อนนะเพราะเซรั่มจะเป็นตัวบล็อกนะของเราเป็นตัวบล็อกเลยนะบล็อกครีมอ่ะ ให้มันแบบว่าทำงานได้ประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่ามันมี pH ในการปรับ นะครับบนผิวหน้าเรานะเพราะแต่ละคนผิวหน้าเรามีค่า pH ในการรับพวกนี้ไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นเราจะใช้อะไรที่ให้มันเกิดผลนะครับลองสังเกตดูนะให้มันเกิดผลเนี่ย มันใสมากเลย <laughs> คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยแบบหน้าใสอะไรแบบนี้เลย อยู่แต่ร้านสิวอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบโหสิวผมเนี่ยแบบหนักมากแล้วไปหาหมอยิ่งเป็นนะครับ อาจจะเราแบบ ไม่ได้เข้ากับยาที่หมอให้มั้งนะครับเนี่ยผมมาหายกับการดูแลตัวเองจริงๆนะครับแล้วก็ไม่เคยไปคลินิกอีกเลย ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เคยไปเลยนะครับผมก็ใช้แบบนี้ครับแล้วก็ยิ่งเรามาผลิตแบรนด์เองเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าหน้าเราเนี่ยเคยเป็นสิวหนักขนาดไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ จะซีเรียสกับการที่เราใช้ครีมบำรุงหน้ามากๆเลยเพราะว่าผมอะถ้าไม่มั่นใจจริงผมจะไม่ค่อยทาบนหน้านะเพราะว่าผมรู้เลยแบบถ้ามันเป็นแล้วอะมันรักษายากอะครับ เนาะ ลองดูนะเนี่ยแต่ผมก็จะเอาเจลไอเนี้ยของในเซเว่นเนี่ยมาทับอีกทีนึงเพื่อให้หน้ามันเนี่ยมีความแบบชุ่มชื่นมากขึ้นหรือเขาเรียกว่าการบล็อกผิวอะครับทำไมต้องไอ้เมือกขนาดนี้เพราะว่าหน้าเรามันต้องการความชุ่มชื่นกลางคืนอย่างเงี้ยครับฉะนั้นนะครับก็ หาอะไรพวกนี้มาบำรุงนะครับสำหรับคนเป็นสิวที่แบบเป็นสิว เมนหรือว่าสิวอะไรที่แบบหัวใหญ่ๆนะครับให้แนะนำไปซื้อร้านยาตัวนี้ยุบเลย24ชั่วโมงนะผมก็ใช้มานานแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะทาตัวจูจุ๊บนะครับปากชมพูนะครับ ด้วยเป็นคนปากดำมากอ่ะนี่คือดีขึ้นมากแล้วนะเมื่อก่อนนี่คือแบบโอ้โห ดูไปจากอ่ะ <laughs> แต่เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยแต่ตัวนี้มันก็ช่วยได้นะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับใครที่ยังไม่นอนนะครับก็ดูได้นะครับว่าสินค้าของตัวบำรุงกับมีทู2ตัวนี้ครับขายดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลแล้วก็ปลอดภัยมากผมมั่นใจว่าสินค้าผมปลอดภัยมากๆนะครับเหมือนตัวเนี้ยถ้าไปดูเลื่อนดูใน feedback feed ของ Facebook ผมจะรู้ว่าผมมีการทดสอบให้ดูด้วยว่าทำไมของเรามันถึงกำจัดอนุมูลอิสระได้ดีแล้วก็เห็นผลนะครับเพราะมันมีหลายอย่างมากวิจัยมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวเนี้ยส่งออกนอกอีกนะอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับแต่เราขายในแบบในราคาแบรนด์ของ Me2 เนี่ยอยู่ที่390 บาทนะครับก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรพิเศษในนี้อีกนะครับราคาพิเศษอีกเนาะ นะครับเดี๋ยวค่อยเจอเดือนหน้านะครับวันนี้ก็ฝันดีทุกคนนะครับผมก็จะไปนอนแล้วนะครับฝันดีพรุ่งนี้ลุยงานกันต่อบ๊ายบาย